สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC ที่รักทุกคนทุกท่านคะวันนี้พบกับช่องยานาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยานาวทำสาระดีๆ เกี่ยวกับต้นชวนชม เกี่ยวกับวิธีปลูกชวนชม ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ดอกกำลังดกกำลังตึมเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมดอกแดงเต็มต้นเลยค่ะ ช่อดอกนะคะ ช่อดอกติดดอกออกมานะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆคอยสังเกตด้วยนะคะ ว่าถ้ามีไข่แบบนี้นะคะ ตัวไข่แบบนี้จะเป็นไข่ของหนอนนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆเก็บทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนอน เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ หนอนก็จะมีเยอะนะคะ หนอนก็จะนี่ค่ะอีกหนึ่งนะคะ ให้สังเกตดูว่าตรงนี้จะเป็นหนอนนี่ค่ะ เป็นไข่ของหนอนนะคะ หนอนที่เขาจะมาทำมาแทะนะคะ มาแทะยอดของต้นชวนชมของเรานะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆคอยสังเกตนะคะว่าถ้ามีปุ่มเล็กๆ ปุ่มเล็กๆเล็ก ๆ ที่ติดตาม ต้นชวนชมของเรานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งปุ่มนะคะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะนี่ โอ้ย ดอกหักดอกหักดอกหักหักแล้วดอกนี้ดอกหัก ให้สังเกตตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ยายนาวอยากให้ดูนะคะว่านี่ค่ะ หักอีกแล้วค่ะ นี่เป็นไข่ของหนอนนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆเก็บทิ้งนี่คือเป็นไข่ของหนอนนะคะหนอนจะทำให้ ตัว แต่ทำให้ ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่งามเนาะนี่คือเป็นหนอนนะคะ เป็นไข่ของหนอนนะคะ เพื่อนๆนี่คือเป็นไข่ของหนอน สังเกตได้ว่าถ้ามีเม็ดๆอย่างนี้ก็คือเป็นเม็ดของไข่ของตัวหนอนนะคะ ที่จะมาคอยกัดกินยอดของต้นชวนชมของเรานะคะ เพื่อนๆถ้าเห็นอย่างนี้ให้เพื่อนๆทำลายเลยนะคะ ทุกคนให้เพื่อนๆทำลายเลยอย่าเพิ่งให้เขาแตกเป็นตัวนะคะ เพื่อนๆจะมีอย่างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ผีเสื้อก็จะมาไข่ทิ้งไว้เนาะ ไม่นานนะคะเพื่อนๆแค่2-3 วันเขาก็จะแตกเป็นตัวนะคะ เนี่ย บี้ทิ้งเลยนะคะ เนี่ยการดูแลต้นชวนชมนะคะ ดูแลง่าย ๆนะคะว่าทำไมต้องมีหนอนหนอนอย่าให้เขาโตนะคะ อย่าให้เขาโตดูไข่ค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะพาเพื่อนๆดูนะคะ นี่คือไข่ของหนอนนะคะ เพื่อนๆเนี่ย หนอนชอบกัดจริง ๆ ค่ะ เวลาช่วงหน้าฝนเนาะนี่ค่ะ ตัวอ่อนของเขาจะออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่ตัวอ่อนของเขาจะออกมาเนี่ยค่ะเขาจะคอยแทะยอดของชวนชมนะคะ นี่ค่ะทำลายเลยนะคะ อย่าให้เขาโตถ้าเขาโตนี่เขากินแบบ แค่คืนเดียวนะคะ เพื่อนๆแค่คืนเดียวนี่ค่ะ อย่าปล่อยให้เขาเป็นตัวนะคะ เนี่ยอย่าปล่อยให้เขาเป็นตัว เราคอยเก็บเลยค่ะ เราคอยเก็บนะคะ เราคอยเก็บเราคอยดูว่า เป็นหนอน เป็นไข่ของหนอนนะคะเพื่อนๆเป็นปุ่มๆนั่นก็คือสังเกตได้ว่านี่คือเป็นไข่ของหนอนที่คอยจะมาแทะต้นไม้ของเรานะคะกินใบชวนชมของเราเพราะว่าหนอนกับชวนชมนี่จะชอบกันจังเลยมี FC หลายคนนะคะบอกว่าหนูอยากเลี้ยงชวนชมค่ะยายนาวแต่ว่าหนูกลัวหนอนนี่คือสังเกตอย่างนี้นะคะนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือไข่ของหนอนค่ะเก็บทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเก็บทิ้งเนี่ยค่ะ กำลังเยอะเลยค่ะเก็บทิ้งเลยนะคะทุกคนเวลาผีเสื้อมาวางไข่เรามองไม่เห็นนะคะเราไม่รู้ แต่ทีนี้พอเราเห็นเป็นไข่เป็นปุ่มๆอย่างนี้ก็นั่นแหละค่ะคือตัวหนอนนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเก็บทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆให้เก็บทิ้งเลยนะคะไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอะไรนะคะเพราะว่าถ้าบางคนก็จะกลัวตัวหนอนนะคะถ้าตัวหนอนเขาแตกออกมาแล้วจะเป็นตัวหนอนแค่คืนเดียวนะคะหนอนเขาจะกินใบของชวนชมแล้วก็จะโตไวมากๆนะคะเพื่อนๆโตแบบอย่างไวเลยค่ะเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆคอยเก็บทิ้งนะคะ ให้เพื่อนๆคอยเก็บทิ้งคอยสังเกตนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆคอยเก็บทิ้งและคอยสังเกตว่าตรงนั้นแหละค่ะคือ แหล่งเกิดแหล่งกำเนิดของหนอนที่จะคอยกินนะคะคอยกิน ยอดของชวนชมของเราดอกของชวนชมของเรานะคะเขาจะไวมากๆค่ะแค่คืนสองคืนเขาก็จะแตกเป็นตัวนะคะ แตกเป็นตัวออกมาแล้วเขาก็จะและเล็มกิน เนี่ยค่ะกินดอกของ ต้นชวนชมกินยอดของชวนชมของเรานะคะจะทำให้ต้นไม้ของเราเสียได้นะคะเพื่อนๆเทคนิคการดูแลก็สังเกตนะคะง่ายๆการสังเกตง่ายๆว่าเป็นไข่ปุ่มๆเนาะทีนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมา ต่อยอดของชวนชมอีกต้นเล็กๆนะคะแต่สามารถต่อยอดได้เพราะว่าต้นใหญ่ทำไปแล้วทีนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาดูเพราะว่ายายนาวเพาะไว้เนาะต้นเล็กๆขนาดนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมานั่งแท่นด้วยต้นนี้เหมือนเดิมค่ะด้วยสีนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่ายังเหลืออยู่ยายนาวก็จะเอามาวางตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ยายนาวก็จะตัด ยอดของเขา ตรงนี้ออกนะคะ เฉือนทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเขาต้นเตี้ยเนาะเอาต้นนี้ก็ได้เอาต้นนี้ ก็ได้ค่ะนี่ มาต้นนี้ก็ได้วาง เฉือนทิ้งเลยนะคะทุกคน ยายนาวจะเฉือนทิ้งเลย เฉือนให้ตรงนะคะทุกคน เฉือนให้ตรงแล้วยายนาวก็จะนำ ยอดของตัวนี้นะคะมาแปะตัวนี้เลยเนาะ ยายนาวก็จะเอาตัวนี้มาแปะเลยนะคะทุกคน ดูตาของเขาด้วยนะคะทุกคน นี่คือยายนาวตัดแล้วเนาะ แต่งตรงนี้ให้ ตรงๆซับยางค่ะทุกคนซับยางออกนะคะแผลตรงนี้เราจะไม่ ทาปูนนะคะเราจะไม่ทาปูนกินหมากนะคะ เราก็จะนำกาวมาเช่นเคยค่ะ ตั้งแท่นด้วยกาวนะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็จะ เทกาวใส่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอากาวราดนะคะ กาวอะไรก็ได้นะคะไม่ต้อง ไม่เลือกยี่ห้อนะคะทุกคน สามารถทำได้แล้วก็ เอาตั้งเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่คือเป็นการต่อยอดนั่งแท่นนะคะเพื่อนๆนี่ได้แล้วค่ะเขาก็จะแตกยอดออกมาแล้วเราก็ ใช้ปูน ขาวทาแผลตรงนี้นะคะข้างล่างไม่ต้องทานะคะเพื่อนๆนี่คือเคล็ดลับดีๆกับการนั่งแท่นชวนชมนะคะทำได้ค่ะทุกคนทำได้ยายนาวเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้ ยายนาวก็ จะใช้ถุงแกงนะคะ เช่นเคยเนาะใช้ถุงแกงเช่นเคยค่ะถุงแกงของยายนาวจะใหญ่มากๆเลยกับต้น ชวนชมต้นนี้ นี่นะคะ ยายนาวก็จะใช้ถุงแกง <coughs> ขออภัยค่ะเพื่อนๆยายนาวก็จะใช้ถุงแกงรัดเลยนะคะ กันไม่ให้น้ำเข้าเฉยๆค่ะเพื่อนๆไม่ได้กันอะไรไม่ให้โดนน้ำ ไม่ให้แผลของเขาที่เราตัด โดนน้ำเนาะ นี่ค่ะ ทำกันได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็เอาไว้อย่างนี้แล้วเราก็ยกเข้าร่มนะคะ <coughs> ประมาณ15 วันนะคะครึ่งเดือนเขาก็จะติดนะคะทุกคนทำได้ค่ะทุกคนทำได้ยายนาวเชื่อว่าทุกคนเพื่อนๆทุกคนทำได้นะคะทุกคนเนาะเสร็จเป็นอันเสร็จค่ะนี่คือเป็นอันเสร็จแล้วทีนี้ยอดตรงเนี้ยไหนล่ะ ยอดตรงนี้เราก็วางไว้ตรงนี้แล้วเราก็เอาเข้าร่มเราเด็ดใบทิ้งนะคะทุกคนเด็ดใบเด็ดใบทิ้งเด็ดใบทิ้งให้หมดเด็ดใบทิ้งให้หมดค่ะ เด็ดใบทิ้งเด็ดดอกทิ้งนะคะเด็ดดอกเด็ดใบทิ้ง เด็ดใบทิ้งเลยค่ะ ให้เหลืออย่างนี้นะคะ ให้เหลืออย่างนี้เราก็ จะต่อยอดนะคะทีนี้ เราจะผ่านะคะ เอาต้นไหนดีเอาต้นไหนดี เราจะผ่า นี่ค่ะ เราจะผ่านะคะทุกคน ผ่านะคะดูค่ะ ใช้มีดผ่าเลยนะคะทุกคน ผ่าเลย ผ่า เราใช้มีดผ่า ผ่าอย่างนี้แล้วเราก็ จะมาทำตรงนี้นะคะทุกคนขยับมาค่ะ เหลานะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะตัดซ้ายตัดขวานะคะ ให้เป็นฉลามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ให้เป็นฉลามอย่างนี้เนาะให้เป็นฉลามอย่างนี้แล้วเราก็ เอามาทาบดูค่ะเอามาทาบดูแล้วเราก็แหย่ลงไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นการต่อยอดนะคะเพื่อนๆเป็นการเสียบยอด อันนี้เป็นการต่อยอดและเสียบยอดโดยวิธีง่ายๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องติดกาวไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็ติดต่อยอดเสียบยอดไว้อย่างนี้ไม่ต้อง ไปมัดไปอะไรมากมายเราก็ใช้ ถุงพลาสติกของเรานี่แหละค่ะ มาห่อหุ้มไว้ นะคะ นี่เป็นการ ต่อยอดนะคะง่ายๆเทคนิคง่ายๆค่ะการต่อยอดเนาะ นี่คือการต่อยอดค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้ถุง พลาสติกตัวเดิมนะคะ ปาดซะหน่อยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน ทำง่ายๆค่ะทำได้ง่ายๆเนาะยายนาวไม่ได้ ใช้สูตรที่ว่าต้องยุ่งยากนะคะไม่ต้องยุ่งยากอะไรเราก็ดำตัวนี้มาครอบเลยค่ะ ตัดออก นำตัวนี้มาครอบนะคะเสียดายยอดนะคะของชวนชม คนที่ชอบปลูกชวนชมและตัดยอดทิ้งนะคะ ลองทำดูนะคะทำสูตรของยายนาวลองดูนะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ยายนาวเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้นะคะ ยายนาวเชื่อว่าเพื่อนๆของยายนาวทุกคน ทำได้นะคะกับคนที่รัก ชวนชมนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางของเรานี่ค่ะ มัด นะคะ นี่ค่ะเป็นการมัดไว้เลยนะคะยายนาวจะไม่ได้ใช้ถุงรีดนะคะ ยายนาวจะไม่ใช้ถุงรีดก็คือให้เขาเนี่ยค่ะใช้หนังยางมัดอย่างนี้เขาก็ จะสามารถนะคะจะสามารถแทงยอดออกมาเนาะเราคอยสังเกตดูว่า ยอดเขาจะเน่าไหมเขาจะเป็นอย่างไรเราคอยสังเกตนะคะนี่เป็นการเสียบยอดด้วยวิธีง่ายๆนะคะทุกคนเป็นการเสียบยอดต่อยอดด้วยวิธีง่ายๆนะคะเพื่อนๆรอดูว่าเขาจะเป็นอย่างไรมีปฏิกิริยาอย่างไร เป็นการอ่านเสร็จค่ะเพื่อนๆได้ทั้งสองรูปแบบนะคะด้วยทั้งการนั่งแท่นด้วยแล้วก็ได้ทั้งการเสียบยอดโดยแบบวิธีง่ายๆติดแน่นอนค่ะเพื่อนๆแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับไข่ ของผีเสื้อที่มาวางแล้วทำให้เป็นหนอนเกาะกินยอดของชวนชมของเราได้ทั้งสองอย่างสามอย่างเลยค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยายนาวฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายนาวด้วยค่ะ เทคนิคดีๆมีให้กันเสมอขอบคุณค่ะ